สำหรับนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ เชิญชวนคนตรังทุกท่านนะคะ ชาวตรังทุกท่านนะคะมาออกมาเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ แล้วก็แต่ละท่านนะคะมาถ่ายรูปกับบรรยากาศงาน แล้วก็เชิญชวนให้ให้เพื่อนฝูงให้พี่น้องให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในงานนี้นะคะ ผ่านโซเชียลของท่านนะคะ ท่านใดที่มี ยอดไลค์ยอดแชร์เยอะนะคะก็รับรางวัลไปเลยของที่ระลึกนะคะ กระเป๋าเดินทางมูลค่า สองพัน บาทนะคะหนึ่งรางวัล แล้วก็กระเป๋าเดินทางนะคะ มูลค่าประมาณ หนึ่งพัน บาท อีกสองรางวัล เราถือว่ามาสนุกสนุกกันนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่ดี แล้วก็เป็น ตัวแทนของจังหวัดตรังในการเชิญชวนคนมาเที่ยวงาน แต่ว่าไลค์แล้วแชร์แล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นในโซเชียลแล้วนะคะ รับของที่ระลึกจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งเราจะประกาศผลในวันที่ สิบ แล้วก็รับรางวัลในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้นะคะ